แล้วก็สิ้นสุดการรอคอยไปอีกเกมจนได้นะครับสำหรับ Night Crows เกม MMORPG ใหม่มาแรงจากประเทศเกาหลีครับ ผม ARARM ได้ไปรวบรวมเรื่องราวต่างๆของ Night Crows มาให้คุณผู้ชมกันแล้วครับ ซึ่งจะมีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจบ้าง รอติดตามได้ในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ก่อนจะไปเริ่มกันผมก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่อง ARARM ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ
ร้านเติมเกมที่สตรีมเมอร์และเกมเมอร์แนะนำ Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมที่สตรีมเมอร์ส่วนใหญ่แนะนำ เติมเกมถูกคุ้มกว่าเติมเอง หลากหลายเกมชั้นนำบัตรเติมเงินมากมายให้เลือกสรรทั้ง PUBG ROV Genshin Free Fire Valorant ragnarok สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin สะสมใช้แทนส่วนลดครั้งถัดไปได้สูงสุด 25%และที่เดียวในไทยที่ผ่อนจ่ายได้นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกไวผ่อนสบายได้เงินคืน สามารถเติมได้แล้วที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ
ถ้าพร้อมกันแล้วก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สงครามแห่งความโกลาหลครั้งใหญ่ได้เลยครับ ภาพรวมของตัวเกม Night Crows นะครับจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากทางฝั่งยุโรปในช่วงศตวรรษที่ 13 ครับ ซึ่งณขณะนั้นยุโรปก็กำลังอยู่ในช่วงสับสนวุ่นวายอยู่พอสมควร เนื่องจากมีการแย่งชิงอำนาจ การก่อกบฏ และเหตุการณ์ต่างๆ อีกมากมายครับ เราได้รับบทเป็นสมาชิกของกลุ่ม Night Crows ซึ่งจะเป็นกลุ่มเงาที่ชักใยอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นอยู่ณขณะนั้นทั้งหมดเลยครับ Night Crows หนึ่งในโปรเจกต์เกมออนไลน์แนว MMORPG ผลงานจากทีมผู้พัฒนาเกม WeMade of WeMix ที่จับมือกับทาง Mad Engine ที่เคยฝากผลงานชื่อดังเอาไว้มากมายครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าด้วยคอนเซปต์ Play to Earn ก็อาจจะทำให้หลายๆคนไม่ค่อยสนใจเกมนี้ไปหรือเปล่า เพราะเกมนี้มีคอนเซปต์เป็น Play to Earn ครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าด้วยคอนเซปต์นี้มันสร้างชื่อในเชิงลบมาไว้เยอะอยู่พอสมควรครับ
나이트 크로우에는 크게 구분된 네 종의 클래스와
แล้วก็แน่นอนครับว่าถ้าเป็นเกมแนว MMORPG ยังไงก็ต้องพูดถึงอาชีพที่จะให้ผู้เล่นอย่างเราได้เลือกเล่นกันครับสำหรับเกมนี้จะมีให้พวกเราเลือกเล่นอยู่ถึง 4 คลาส แล้วก็จะแบ่งแยกย่อยออกไปอีก 8 อาชีพกันเลยนะครับ คลาสทั้ง 4 ก็จะมี Warrior Swordsman Hunter แล้วก็ Witch ครับอ๋อและที่สำคัญ แต่ละอาชีพไม่ได้ล็อกเพศด้วยนะ ซึ่งผมชอบมากๆเลย เพราะว่าช่วงหลังมาเนี้ยเกม MMORPG ส่วนใหญ่นะครับ ไม่รู้ทำไมต้องล็อกเพศตัวละคร คือผมอ่ะเป็นคนที่ชอบเล่นอาชีพดาบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Warrior หรืออะไรก็ตาม แต่พอมันล็อกตัวละครน่ะส่วนใหญ่แล้วพวกอาชีพดาบจะล็อกเป็นตัวละครชายครับ มันทำให้ผมไม่ค่อยอยากเล่น เพราะแบบ เราต้องอยู่กับตัวละครนั้นตลอดอะและเรามองเห็นผู้ชายตลอดแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ ผมก็เลยสงสัยว่าทำไมอะผู้หญิงถือดาบบ้างไม่ได้หรือไง ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับคลาสของเกมนี้กันสักเล็กน้อยกันดีกว่านะครับ ผมจะเริ่มจาก Warrior ก่อนแล้วกันนะครับ Warrior เนี่ยเขาจะมีให้เลือกระหว่างอาชีพดาบ 2 มือกับอาชีพหอกครับสำหรับอาชีพดาบ 2 มือนะครับจะมาในคอนเซปต์ความแข็งแกร่งที่พุ่งชนศัตรู พร้อมกับเหวี่ยงดาบอันใหญ่ยักษ์ไปด้วย ฟังดูอาจจะแปลกๆนะครับ แต่ก็แปลกจริงๆนั่นแหละ อาชีพนี้ผมอยากจะเล่นนะ เพราะผมเป็นคนที่ชอบดาบใหญ่อยู่พอสมควรครับสำหรับอาชีพหอกมาในคอนเซปต์คมหอกที่ทิ่มแทงจุดอ่อนของศัตรู เป็นอีกอาชีพที่ค่อนข้างจะเก่งอยู่พอสมควรครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วอาชีพหอกของแต่ละเกม จะมีความสามารถทั้งการโจมตีแบบระยะกลาง และแบบระยะประชิดควบคู่กันครับ คลาสที่ 2 จะเป็น Swordsman ครับ Swordsman จะแบ่งออกเป็นอาชีพดาบมือเดียวและดาบคู่ครับสำหรับอาชีพดาบมือเดียวจะมาในคอนเซปต์ดาบและโล่ที่จะคอยคุ้มครองพรรคพวก เอาง่ายๆก็คืออาชีพที่เอาไว้แท้งนั่นแหละครับสำหรับอาชีพดาบคู่จะมาในคอนเซปต์ดาบ2เล่มที่นำพาศัตรูไปสู่การพิพากษา อาชีพนี้ผมว่าน่าจะเป็นอาชีพที่ได้รับความนิยมรองลงมาจากอาชีพธนูเลยแหละ ก็ด้วยความที่เป็นดาบคู่เนาะเกมไหนมีเวลาเดินในเกมก็จะเจอแต่อาชีพนี้แหละครับ เดินอยู่ทั่วเมืองไปเลย คลาสที่ 3 จะเป็น Hunter ครับ ก็จะแบ่งออกเป็นอาชีพธนูและอาชีพมีดคู่ครับสำหรับอาชีพธนูเปิดตัวมาในคอนเซปต์ลูกศรที่ทะลุทะลวงสนามรบ ผมว่าอาชีพธนูเนี่ยอาจจะเป็นอาชีพที่มีคนอยากเล่นเยอะเป็นอันดับแรกของเกมเลยก็ได้นะครับ เพราะคนที่เล่นเกมแนว MMORPG ก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่าอาชีพธนูเนี่ยมันค่อนข้างจะโหดร้ายมากขนาดไหนสำหรับอาชีพมีดคู่ เปิดตัวมาในคอนเซปต์ผู้เร้นกายในเงาที่คอยก่อกวนวิสัยทัศน์ของศัตรู เอาง่ายๆก็คือ assassin นั่นแหละครับที่หลายๆคนอยากเล่น แต่ก็อาจจะติดภาพกันนะครับว่าถ้าเป็นสายฟรีหรือสายเติมน้อยยังไงก็เล่นไม่รอดอะไรแบบนั้นนะครับ และคลาสสุดท้าย Witch ครับก็จะแบ่งออกเป็นอาชีพไม้กายสิทธิ์และก็อาชีพคทานั่นเองสำหรับอาชีพไม้กายสิทธิ์เปิดตัวมาในคอนเซปต์ความหวังที่จะช่วยรักษาพรรคพวก เอาง่ายๆก็พระนั่นแหละครับสำหรับอาชีพคทานะครับเปิดตัวมาในคอนเซปต์เวทมนต์ที่ควบคุมได้ทั้งไฟและน้ำแข็ง เอาง่ายๆก็คือ mage นั่นแหละครับ น่าจะเป็นอาชีพที่ติดอันดับ top 3 ของเกมเลยก็ได้นะ ที่คนอยากจะเล่นกันนะครับ เอาเป็นว่าเพื่อนๆอยากจะเล่นอาชีพไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับ เพราะผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าอาชีพไหนจะได้รับความสนใจมากที่สุด จะเป็นอาชีพที่ผมอยากจะเล่นหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะครับ
시스템에서는 각 직업 계열 무기
ทีนี้เรามาดูคอนเซปต์ของผู้พัฒนาเกมที่วางเอาไว้กันดีกว่าครับ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 คอนเซปต์ครับ คอนเซปต์แรกครับ การสร้างโลก ยุโรปศตวรรษที่ 13 ที่ผู้คนอาศัยอยู่ร่วมกับเวทมนต์ เราได้สร้างโลกใหม่ที่แฟนตาซีและความเป็นจริงอยู่ร่วมกัน ยุโรปยุคกลางที่ทุกสิ่งขัดแย้งกัน กลางวันและกลางคืน แสงสว่างและความมืด ระเบียบและความโกลาหล อำนาจและการก่อกบฏ สามารถสัมผัสกับทวีปยุโรปในประวัติศาสตร์ที่สมจริงที่สุดด้วย Unreal Engine 5 ครับ
Warrior, Swordman, Hunter.
คอนเซปต์ที่ 2 ก็คือวิถีชีวิต ตัวละครในเกม RPG ก็จะเป็นตัวชั้นอีกคนหนึ่งครับ ไม่ใช่อาศัยโชคหรือความบังเอิญ แต่ตอนนี้ตัวละครของคุณจะเติบโตตามเวลาที่ใช้ไปและความพยายามของคุณ การเลื่อนขั้น การเปลี่ยนอาชีพที่เลือกโดยตัวคุณเอง คุณจะต้องทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในฐานะสมาชิกของ Night Crows ให้สำเร็จ นี่คือการเติบโตและวิถีชีวิตดั้งเดิมของ RPG ที่ Night Crows แสวงหาครับ
있습니다. 나이트 크로우에는
คอนเซปต์ที่ 3 คือ บินให้สูง ตอนนี้ตั้งแต่แผ่นดินไปจนถึงท้องฟ้าได้กลายเป็นสนามรบในเรื่องราวของ Night Crown ในที่สุดทวีปยุโรปก็สามารถเข้าถึงท้องฟ้าได้ผ่านเครื่องร่อนที่เป็นมากกว่าเครื่องร่อนธรรมดา โดยใช้ความแตกต่างของระดับความสูง แต่ก็ยังช่วยให้สามารถร่อนโฉบและโจมตีเชิงกลยุทธ์ต่างๆ โดยใช้กระแสลมที่สูงขึ้นเพื่อมอบประสบการณ์การต่อสู้3มิติที่แตกต่างจากการต่อสู้ในแนวราบอีกด้วยครับ
지상에 있는 적을 타겟팅하여 공중에서부터 적을 추적해 공격하는
คอนเซปต์ที่ 4 ก็คือแอคชั่นที่แท้จริง เพิ่มความสนุกของการต่อสู้ใน Night Crows ให้ถึงขีดสุดผ่านการแสดงภาพ การต่อสู้ที่สมจริง และความรู้สึกของการเติบโตที่แข็งแกร่ง สามารถสัมผัสแอคชั่นของจริง ที่กระตุ้นประสาทสัมผัสทั้งหมดด้วยความแรงแอคชั่นการปะทะกับมอนสเตอร์ที่แตกต่างกันไปตามอาวุธของแต่ละคลาส
격전지는 각 서버의
คอนเซปต์ที่ 5 คือ สงครามครั้งใหญ่ สงครามอันยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในพระนามของพระเจ้า สมรภูมิบนอินเตอร์เซิร์ฟเวอร์ที่มีเซิร์ฟเวอร์ทั้ง 3 มาบรรจบกัน ซึ่งก้าวข้ามขอบเขตระหว่างเซิร์ฟเวอร์และสนามรบขนาดใหญ่ที่มีผู้คนมากกว่า1,000คนต่อสู้กันเอง ซึ่งก้าวข้ามขีดจำกัดของขนาด และการเสริมพลังของสกิล PVP ที่เชี่ยวชาญเฉพาะสำหรับแต่ละคลาส และสนามรบ 3 มิติที่ใช้ระดับความสูงที่แตกต่างกันระหว่างเครื่องร่อนและสภาพแวดล้อม ในสนามซึ่งก้าวข้ามประสบการณ์การต่อสู้ที่มีอยู่ ตอนนี้ทุกท่านจะยืนอยู่บนกลางสนามรบขนาดใหญ่ในทวีปยุโรปผ่าน Night Crows ครับ
격전지에서만 출현하는 보스 몬스터까지.
나이트크로우에서는 게임 내에서 획득한 재료를 사용해 무기, 장비, 장신구,
คอนเซปต์สุดท้ายคือตลาดเดียว
소모성 아이템 등 을 제작 할 수 있습니 다.
ในโลกของ Night Crown ทุกอย่างจะเชื่อมโยงกันเป็นหนึ่งครับเซิร์ฟเวอร์ทั้ง 3 ที่เชื่อมโยงกันโดย inter-server และบุคคลทั้งหมดภายในนั้นจะขัดแย้งกันและแข่งขันกันเพื่อผลประโยชน์ที่ดีกว่าและการเติบโตที่เร็วขึ้นในขณะเดียวกันก็มีปฏิสัมพันธ์และการร่วมมือกันผ่านการเชื่อมต่อทางเศรษฐกิจที่เรียกว่าศูนย์ซื้อขายโลกความขัดแย้งและการร่วมมือที่รวมอยู่ในตลาดเดียวในเศรษฐกิจเดียวและในโลกเดียว
전 문적인 기술 없 이 누구나 재료 만 있으면 제 작 할 수 있는 일반 제작, 그리고 네 가지의 전문 제작소 중 하나를 선택 각 지 역에 제작 가능한 아이 템 을 전 문으로 제 작하 는 전 문 제작 전문 제작소 다 시 단련의 제작소, 도 약의 제 작소, 주방의 제 작소, 번영의 제작소 로 나뉘 단원 분들의 편 의 성 또는 취향에 맞는 제 작소를 자유롭 게 골 라 기술에 맞 는 아이 템을 제작 하실 수 있습니다.
นั่นก็คือโลกของ Night Crown ครับ
전문 제작 은 아이템을 제작할 때마다 획득하는 숙련도 경험치를 바탕으로
หากเพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นเกมนี้ก็เตรียมตัวเตรียมมือถือเตรียมคอมเตรียมตังกันไว้ให้พร้อมเลยนะครับ เพราะ Night Crown จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ 12 มีนาคม ปี 2024 นี้แล้วครับ สามารถเล่นได้ทั้งบนมือถือ iOS และ Android เลยครับ นอกจากนี้ยังมีให้เล่นบน PC ด้วยนะ สามารถเล่น Cross Platform กันได้ด้วยนะครับ มันแหละคราวนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เราสามารถไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้เลยนะครับ บอกเลยว่าของรางวัลล่วงหน้าที่แจกให้นั้นเยอะและดีสุดๆไปเลยครับ อย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันด้วยนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ลงทะเบียนไว้ที่คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้เลยนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ